กราบสวัสดีครับมาอยู่ผมRaTi วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในเชียงราย ที่หลายคนมักจะไม่รู้ ความสวยงามของที่นี่คือ สวยงามระดับเลิศของประเทศเละยอก แต่มันสวยงามจริงๆดูภาพครับ อันนี้แค่ยังไม่เข้าไปข้างในนะ เห็นภูเขาทิวทัศน์อันแสนสวยงาม ไปดูกันว่าสถานที่นี้คืออะไร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวนี้ก็คือวนอุทยานถ้ำผาแล ถ้าทุกคนมาจากทางผาตั้งทางอำเภอเมืองแก่น ทุกคนจะผ่านวัดผาแลไปก่อน และสถานที่ท่องเที่ยวถ้ำผาแลนั้นก็อยู่ประมาณใกล้วัดนี่แหละครับท่านผู้ชมสามารถขับรถตรงมา แล้วจุดสังเกตนี่ก็คือเลยวัดมากำแพงนี้ครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นป้ายถ้ำผาแลนี่นะครับ นี่ถึงแล้วครับถ้ำผาแล ท่านผู้ชมสามารถขับรถเข้าไปต่อได้เลยนะครับขับไปเรื่อยๆครับวิวธรรมชาติอันแสนสวยงาม ไปดูวิวทางเข้าครับ บอกเลยว่าโคตรสวยครับท่านผู้ชม พอเข้าใกล้ถ้ำผาแลก็จะมีป้ายสำนักสงฆ์ถ้ำผาแลติดอยู่ตรงนี้ สามารถขับรถต่อไปได้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแยกนะครับ เป็นสี่แยก แยกที่ทุกคนควรจะไปก็คือแยกทางขวานั่นเอง เดี๋ยวแยกทางตรงนี่คืออะไรที่ดินนี้ เดี๋ยวให้มาดูครับนี่สำนักสงฆ์ถ้ำผาแล นี่ครับตรงไปเรื่อยๆ ขึ้นสะพาน สะพานนี้เป็นสะพานที่เอาไว้ถ่ายรูปเช็คอิน คือแบบสวยงามมากเลยครับดู สองข้างทางสะพานนี้วิวโคตรสวยนะครับ ดูตรงนี้เป็นศาลาที่เขาเพิ่งสร้างใหม่ ดูวิวซะก่อนครับ บอกเลยครับวิวธรรมชาติโคตรสวยงามเลยครับท่านผู้ชมมาก็สามารถถ่ายรูปมุมนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยโคตรสวยทั้งสองข้างทางระหว่างสะพานลอย แยกที่เป็นทางดินเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าแยกนี้มันคือแยกอะไร ว่าไปแล้วมันมีอะไรตรงนี้นี่ครับท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมก็จะเห็นไม้อยู่ตรงนี้ก็แสดงว่ามันคือสะพานไม้ไผ่นั่นเองครับผม นี่ครับเป็นสะพานที่แบบชมน้ำเงาพาวใส นี่ครับโคตรสวยงามครับ ขึ้นสะพานไปก็โปรดระมัดระวังนะสะพานมันอาจมียกเยกนิดหน่อย แต่มันแข็งแรงแน่นอนครับ นี่ครับดูวิวสองข้างทาง สวยงามจริงๆครับผมภูเขาทิวทัศน์อะไร แม่น้ำโคตรสุดยอดครับผม พอหลังจากที่ข้ามสะพานปูนมาแล้วสามารถตรงไปทางด้านขวาได้เลยนะครับจากที่ท่านผู้ชมเข้ามานะจากที่เดียวเข้ามาที่สะพานเมื่อกี้นี่คือสะพานนะแต่คนเยอะไม่ได้ถ่ายนะนี่ครับตรงนี้ก็จะเข้ามานี่ ทางตรงนี้เข้ามาเลยครับมาจอดรถแถวๆตรงนี้ได้นี่อย่างนี้นะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาถึงถ้ำ โดยของแท้แล้วเดี๋ยวให้มาดูนี่ก่อนนะ นั่นก็เป็นห้องน้ำน่าจะเป็นห้องน้ำพระสงฆ์นะฮะ อันนี้ก็เข้าได้นี่ก็คือโบสถ์ที่กำลังสร้างใหม่แต่ยังไม่เสร็จนะครับเราขอไม่ไปยุ่งนี่ข้างในก็ไม่มีอะไรครับแค่พระศาลพระ โบสถ์กำลังสร้างใหม่นะดูวันนี้ท้องฟ้า นี่สวยงามครับโบสถ์กำลังสร้างใหม่มาเรามาดูตัวข้างในกันก่อนครับ ก็ไม่มีอะไรบ้างที่นี่ ก็จะเป็นแบบป่าร่มรื่นร่มเย็นนี่นะครับ แบบโซ่หินอ่อนนั่งเป็นจุดสามารถเดินเล่นและถ่ายรูปได้นี่ สะพานที่นั่นก็คือตรงนั้นครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะถ้ำผาแลจุดเด่นก็จะมีหลายถ้ำอยู่นะ เราพาไปดูที่ถ้ำดู แสงโคตรสวยเลยวันนี้ครับ นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมจะมาทำบุญนะครับ ให้มาตอนเวลาแปดโมงนะครับเพราะว่า เวลานี้พระ เขา จำวัดแล้วนะครับผม นี่ครับทางนี้เป็นกุฏิเป็นโบสถ์ครับ แต่เขาจะเปิดตอนแปดโมงนะครับใครอยากเห็นก็ มาตอนแปดโมงนะครับเป็นข้างในสวยงามนะ นี่ก็ไปทางเข้าหลายๆทางมาก็รู้แล้วมาตรงนี้ก็ เป็นไปที่ท่องเที่ยวนิดเดียวเอง ถือว่าใช้ได้ครับ ตรงนี้ก็นี่ครับเดินมา สวยงามนี่ห้องน้ำพระสงฆ์ครับเดี๋ยวให้ไปดูห้องน้ำ ที่ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวนะ ห้องน้ำนักท่องเที่ยวนี่ก็เป็นสะพานที่ไปเมื่อเช้านะฮะดูครับ อันนี้ก็กว้างขวางจอดรถนี่ก็จอดได้นะครับดี มานี่ครับ ห้องน้ำอ่ะนักท่องเที่ยว สามารถเข้าตรงนี้ได้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นแถบนี้ห้องน้ำ สุขาหญิงนะครับสุขาชายอยู่ฝั่งโน้น โอเคตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์พระแต่ นี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนพระและกุฏิพระก็อยู่แถวนั้น ตอนนี้พระจำวัดอยู่นะครับนี่ นี่ก็เป็นโรงรถของพระนะครับนี่ โรงรถแบบ รับส่งครับ นี่ครับเรามาเดินมาทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็น รีวิวแบบเร็วๆนะเพราะไม่มีอะไรมากนะเป็นป่าเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติครับ ดูครับที่มามันจะมีแยกอีกนะครับสะพานแยกมาทางนี้ ซ้ายขวาได้สุดยอดครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูถ้ำนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ สวยงามมากจริงๆเป็นป่าไม้นะอันนี้ผมเดินเป็นแบบเรียวๆเลยนะครับ ไม่อะไรมากนี่ครับ รีวิวแบบท่านผู้ชมมาเที่ยวจริงนะครับ เดินมานี่ตอนเช้าเวลาแปดถึงเก้าโมงหรือเจ็ดโมงอะไรลิงจะลงมาสามารถให้อาหารลิงตรงนี้ได้ จะมีกล้วยเนี่ยกล้วยให้อาหารลิงนะครับนี่ก็จะเป็นลิงมานั่งบนแถวนี้แหละ นี่ลิงก็จะมาเกาะอยู่ต้นต้นไม้นี่สามารถโยนกล้วยให้ลิงได้นะครับตรงแถวนี้นะ นี่ แล้วขึ้นไปดูบนถ้ำกันเลยครับ เราจะขึ้นไปดูบนถ้ำนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกถ้ำหนึ่งแต่เราไปถ้ำนี้ก่อนนี่ ตรงนี้คือถ้ำหลักนะครับที่เราใครมาผ่านมาก็ต้องมารับชมถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ถ้ำพระสวยงาม นี่ครับดูบรรยากาศ เลี้ยวๆเลย นี่วันนี้ผมโชคดีมาวันที่ก้อนเมฆสวยงามครับมาถ่ายคลิปวันก้อนเมฆสวยงาม มาถึงนี้ก็จะเย็นรู้สึกเย็นสบายครับนี่ก็เป็นถ้ำเล็กๆน้อยๆ นี่ครับ ถ้ำพระนะครับ นี่ ถ้าไปชมมาก็ถอดรองเท้าตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ ทุกทีจะมีป้ายตรงนี้กรุณาถอดรองเท้าแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่มานะครับก็เลยไม่มีใครทำความสะอาดนะ นี่นะครับ ถ้ำแรกก็มีประมาณนี้แหละครับอินเสิร์ตดูแป๊บเดียวนะครับ เพราะไม่มีอะไรมากรีวิวแบบ ฉบับแบบเรียวๆครับใครมาก็ต้องรีวิวแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รีวิวใครมาก็เที่ยวแบบนี้ครับเร็วๆ ข้างในนี้ก็จะเป็นถ้ำแบบ เก็บอะไรพวกนี้นะครับสามารถ ก็ไม่ควรลงไปดูครับเพราะว่า อันตรายนะครับนี่ นี่ครับดูโปร่งโล่งสบายสวยงามมากนะครับนี่ เราลงไปดูถ้ำต่อไปนะครับเดินลงมาเลยครับนี่ ตรงนี้เห็นอันนี้ก็จะไม่ต้องตกใจนะที่นี้ก็จะเป็นให้ลิงอยู่นะ แต่ผมมาตอนลิงขึ้นไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ เดินนี้ทุกคนอาจจะไปทางโน้นก็ได้แต่ผมจะ ไปทางปูนทางดีๆนี่นะครับนี่ เลี้ยวทางนี้นะครับจากข้างถ้ำรถนี้ มาตรงนี้ นี่ครับ ตามทางมาเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกถ้ำหนึ่ง โอ้ ทางก็จะอย่างนี้นะครับ เชิงธรรมชาตินะที่จริงอันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เทปูนทับ หินเลยนะครับ นี่ครับทางก็ สวยงามครับดูธรรมชาติ ตรงนี้เคยเป็นสระปลาครับ แต่ตอนนี้ปลาไม่มีก็เลยถมทำที่ครับ ที่เสียงดังเหยียบโคตรน้ำ <laughs> นี่ครับจะไปทำบันได ใครมาก็โปรดระมัดระวังนะครับ มันอาจจะลื่นหน่อย ดูบันไดครับขึ้นไป ขึ้นบันไดไปค่อยๆนะครับ นี่ครับถึงแล้ว ไม่ถึงหรอกครับ ตอนนี้ให้ดูบันไดครับ ดูความชันครับ ชันพอสมควรนะ ดูครับ สวยงามมาก ก็จะดูรกๆหน่อย แต่มาถ้ำนี้คือถ้ำที่เย็นมากๆ เย็นสุดแล้วนะครับ ถ้ำนี้ก็แบบว่ามีถ้ำซับซ้อนนะฮะ นี่ สวยงามจริงๆ มีแค่นี้แหละครับ ใครจะมานั่งชมวิวได้นะ ทางขึ้นชมวิวก็ทางนี้แต่ผมขอไม่ขึ้นนะครับ อ่า อันตรายดูครับ มีประมาณนี้แหละครับ ถ้ำนี้สวยงามดู มีหลายรูสลับซับซ้อน สวยงามครับข้างนอก นี่เมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสนะ นี่เป็นกุฏิพระนะครับผม ลงไปดีกว่าครับผม ลงไปดู ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติก็มีแค่นี้แหละครับ ใครมาช่วงเทศกาลแบบงานกฐินอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแบบโซนซุ้มโรงทานเต็มนี่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถไปดูอีกหลายถ้ำได้ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงพักผ่อนหย่อนใจของที่นี่นะครับ มันไม่มีใครไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ต้องรอเทศกาลอะไรพวกนี้ถึงจะมีคนนะ นี่เรามาผู้ชมมาท่านผู้ชมก็สามารถดูช่วงเทศกาลได้ ว่าไม่รู้จะมีข่าวแจ้งไหมเนาะ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นแบบใครอยากมาแบบผ่านมาเชียงรายผ่านมาภูชีฟ้าผ่านมาผาตั้งนี่ก็สามารถแวะมาถ้ำบ้านผาแลได้นะครับผม นี่ครับ ที่บอกมันจะมีอีกถ้ำหนึ่งเป็นถ้ำถ้ำเพชรนะครับ มันจะเป็นเหมือนกระเพชรเต็มถ้ำนี่ครับบรรยากาศสวยงามมากดูครับ รอบๆวิวสามร้อยหกสิบองศาก็ประมาณสวยงามประมาณนี้นะครับโอ้โหเอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมฝายถ้ำผาแลนะครับ ไม่ใช่ฝายหรอกเป็นฝายบ้านผาแลนะไม่ใช่ถ้ำผาแลนี่ท่านผู้ชมก็ตรงมาทางนี้ครับทางที่ข้ามสะพานมาก็ตรงมา แต่ทางมันอาจจะขรุขระหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นทางแบบยังไม่ได้ลาดคอนกรีตนะครับ เป็นทางแบบทางไปไร่ไปสวนอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปชมกันข้างในมันเป็นยังไงดูทางเข้าก็ทุลักทุเลลำบากกันมากๆเลยนะครับ แต่มาก็มาได้ แต่โปรดระมัดระวังตกข้างทางด้วยนะครับ <laughs> เอาละตรงนี้ก็จะมาถึงป้ายวนอุทยานถ้ำผาแลแล้วนะครับผม เอาละครับนี่ครับถึงแล้วครับวนอุทยานถ้ำผาแลนะครับ นี่ ดูจะมีป้ายอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นแบบฝายของหมู่บ้านผาแลนะครับฝายชะลอนะครับ นี่ครับกล้องอาจจะดูสั่นๆนะก็ขออภัยเพราะเป็นทางแบบ ลูกรังนะครับ ใครมาก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับผม นี่ครับเสียงอาจจะดังหน่อยก็ขออภัยว่ามีเสียงมันแรงธรรมชาตินะครับ นี่ ครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่คือฝายชะลอน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูฝายชะลอน้ำครับอาจจะเสียงรบกวนก็ขออภัยนะอ่ะ ตรงนี้ครับสวยงามครับ นี่ ฝายชะลอน้ำใครมาจะมาชมวิวก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชมวิวนะ นั่งแบบใครมานั่งจิบมานั่งกินมานั่งทำกินอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับนี่สวยงามครับดูวิวรอบๆนะครับนี่ครับ สวยงามครับต้นไม้เยอะแยะนั่งสบายสบายชิวๆครับใครอยากจะลงไปเล่นน้ำก็ลงได้เพราะน้ำตื้นมากโคตรโคตรโคตรตื้นเลยนะครับ นี่แต่ลงนี่อันนี้ก็เป็นลูกเสือหมู่บ้านผาแลนะประมาณนี้ครับนี่ครับ ฝาย บ้านผาแลเดี๋ยวให้ขึ้นไปดูด้วยแล้วก็ถ่ายให้ครับ ไป ก็จะมีเป็นถ้ำนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปจะเป็นถ้ำผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ตอนนี้ ไม่ขึ้นไปแล้วเพราะว่า มาคนเดียวนะครับไม่มีใครไปส่งครับ <laughs> นี่ ตรงนั้นก็ เป็นหัวหน้าอุทยานนะครับไอ อนุรักษ์ป่าไม้จะเฝ้าระแวงระวังอยู่ตรงนั้นระแวงว่าสัตว์ นะครับไปเราไปดีกว่าขึ้นไปบนสะพานกันนะครับไป นี่ผม ขับรถขึ้นไปได้นะครับ ในหมู่บ้านนี่สามารถขับรถขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าใครมาก็อยากเข้ามาแล้วครับกลับทางเดิมนะครับนี่ครับบนสะพานนี่จะเป็นฝายชะลอน้ำแบบ ชมวิวสวยงามครับแต่ถ้ามาตอนร้อนๆก็แดดหน่อยนะครับดูแดดอยู่กลางหัวเลย นี่ใครมาตอนร้อนก็แดดก็ขออภัยอะไรเดี๋ยวขออภัยมาเนี่ย ใครแดดมาก็โชคดีไปนะครับนี่ไม่มีแดดดีครับ ฝายผาแลนี่นะครับสำนักงานชลประทานที่สองกรมชลประทานนะครับนี่ ฝายไปข้างล่างจุกกู้บ๊ายบายโทรศัพท์ตกไปได้ยุ่งเลยครับกล้องตกไปได้ชิบหายเลย นี่ครับดู วิวสวยงามครับใครไปละใครไปดูชมวิวอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้ เป็นแบบ ฟิลหมู่บ้านแล้วใครจะมาก็มาแต่ช่วงนี้ไม่มีใครมาก็ไม่มี อะไรนะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ดู สวยงามจริง เพราะเขาไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันมีที่ท่องเที่ยวครับ รู้แต่ในชุมชนรู้แต่ในไออำเภอนะครับ แต่ที่อื่นไม่รู้จักนะครับหมู่บ้านผาแล มีท่องเที่ยวหลายที่นะพระธาตุด้วยก็มีนะครับ สวยงามอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ รถคันนี้ผมเอามานะครับ ก็เลยขึ้นไปชมไม่ได้ เพราะต้องใช้รถอ่า รถมีเกียร์ครับ ตอนนี้ แต่พวกผมชาวบ้าน ใครที่ขับรถใหญ่มาก็กลับทางเดิมแล้วแต่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวพาไปดู กลับไป ทาง นี้เลยนะครับ เป็นทางลัดนะครับ ที่ออกจากถนนใหญ่ตรงทางนู้นนะครับ นี่ครับ สวยงามครับดูวิวครับ กล้องสั่นหน่อยสั่นเยอะเลยเพราะว่า มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวโปรดใช้ไอ้หนทางปกตินะครับ อันนี้เป็นทางชาวบ้านนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีไร่มีสวนข้าวโพด ช่วงนี้เป็นช่วงปลูกข้าวโพดนะครับ แต่ถ้าเป็นมาช่วงปลูกข้าวอ่า หน้าหนาวอาจจะสวยกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็นถั่ว ถั่วเขียวถั่วอะไรต่างๆ นี่ครับ สวยงามมากดูถนนครับ โคตรลูกรังโคตรวิบากครับ นี่สวยงามนะ ไอ้บ้านผาแลนี่ไม่ใช่มีแค่ถ้ำผาแลนะครับ มีน้ำตกนะครับ น้ำตกตาดหมอก ผมเคยรีวิวไปแต่ตอนนั้นกล้องยังไม่มีคุณภาพแล้ว เดี๋ยวอยาก เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ใช้กล้องนี้ครับถือว่าสวยงามครับ ถ้าอยากจะดูก็ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ทางก็จะลำบากสุดแสกทุเลอย่างนี้นะ คลิปที่เห็นไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ อันนี้เป็นขับปกติมันดูแบบเร็วๆเลยนะครับ ขออภัย นี่ มาทะลุถนนใหญ่แล้วนะครับผมนี่ครับ ถนนใหญ่ก็สวยงามเป็นทางโค้งนะครับ นี่ครับ ทางโค้งควรระมัดระวังใครมา เส้นนี้ก็ระมัดระวังนะใครอยากมาก็มาเส้นที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ โอเค นี่นะ วิวสวยงามมาก ดูครับ อันนี้ก็แบบ น้ำตกตาลหมอกนะมันอ่านว่าน้ำตกตาลหมอกนะที่ไร่ชาวนานี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ มาแบบมาชมถ้ำผาแลก่อนนะครับ ดูวิวครับ พระธาตุอยู่ข้างบน อันนี้ก็พระธาตุอยู่ข้างบนนี่ครับ นี่ ใครที่จะมาก็สามารถ search ในเน็ตแล้วดูแผนที่แล้วสามารถมาได้เลยครับ มาได้สองทางครับ ทางผาตั้งและภูชี้ฟ้า search ในเน็ตยังไงก็เจอครับ สามารถมารับชมกันได้อย่าลืมมากันนะครับผม ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญคือกดติดตามให้ช่อง RaTi ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ